กองทัพอากาศไทย อาร์ ที เอฟ ประกาศอัปเดตครั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบห้า โดยล่าสุด ได้ลงนามสัญญาจัดซื้อเฮลิคอปเตอร์ Airbus เอช สองสองห้า จำนวน สอง ลำเพื่อเพิ่มศักยภาพในภารกิจค้นหาและกู้ภัย สา รวมถึงภารกิจทางการแพทย์ฉุกเฉินเครื่อง เอช สองสองห้า รุ่นใหม่นี้ จะเข้ามาเสริมฝูงบิน ที่มีอยู่ ซึ่งใช้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ช่วยให้กองทัพสามารถตอบสนองภัยพิบัติทางธรรมชาติ และสถานการณ์ฉุกเฉิน ได้รวดเร็วกว่าเดิมตามข้อตกลง Airbus จะส่งมอบเฮลิคอปเตอร์รุ่น เอช สองสองห้า ให้กองทัพอากาศไทยภายในปี สองพันยี่สิบหก โดยมีการบูรณาการเทคโนโลยี ขั้นสูงทั้งระบบเรดาร์เฟรดาและระบบสื่อสาร และดาวเทียมเพื่อให้สามารถทำงานได้แม้ ในสภาพอากาศเลวร้าย พร้อมระบบแพทย์เคลื่อนที่ภายในห้องโดยสารสำหรับภารกิจ อี เอ็ม เอส เต็มรูปแบบถือเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับมาตรฐานภารกิจกู้ภัยระดับชาติความพิเศษของดีลนี้คือ Airbus ได้ร่วมมือกับไทย Aviation Industry ไทย ในการบำรุงรักษาและถ่ายทอดเทคโนโลยีในประเทศนั่นหมายความว่าประเทศไทย จะมีศักยภาพในการดูแลเครื่องบินเอง โดยไม่ต้องพึ่งต่างชาติ ส่งผลให้เกิดการจ้างงานและพัฒนาอุตสาหกรรมอากาศยานภายในประเทศเพิ่มขึ้นอย่างมากอีกหนึ่งข่าวใหญ่คือ อาร์ ที เอฟ ได้ลงนามจัดซื้อเครื่องบก นินขนาดใหญ่ Airbus เอ สามสามศูนย์ เอ็ม ที ซึ่งเป็นเครื่องบินลำเลียง และเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ถือเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของโลกที่ผสมผสานเทคโนโลยีทหารและพลเรือนเข้าด้วยกันสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายทั้งขนส่ง วี ไอ พี ภารกิจบรรเทาภัยพิบัติและเติมเชื้อเพลิงให้เครื่องบินขับไล่กลางอากาศได้พร้อมกันถึง สาม ลำเครื่อง เอ สามสามศูนย์ เอ็ม ที ที่สั่งซื้อคาดว่าจะส่งมอบภายในปี สองพันยี่สิบเก้า โดยกองทัพอากาศไทยจะนำมาแทนที่เครื่อง Boeing เจ็ดร้อยเจ็ด รุ่นเก่าที่ใช้งานมานานกว่า สามสิบ ปี ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ของกำลังทางอากาศไทย พร้อมทั้งเพิ่มขีดความสา มารถในภารกิจระยะไกลทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ที เอฟ ได้ร่วมซ้อมรบ Exercise ไทยบูมแรง สองพันยี่สิบห้า รวมกับกองทัพอากาศออสเตรเลีย ซึ่งเป็นการฝึกปฏิบัติการร่วมขนาดใหญ่ มุ่งพัฒนาความสามารถด้านยุทธวิธี และการประสานงานในสถานการณ์จำลองจริงนับเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพระหว่างสองประเทศการฝึกไทยบูมแรงในปีนี้ถือว่าประสบความสำเร็จสูงสุด ตั้งแต่เริ่มต้นโครงการเมื่อปี สองพันสิบหก เพราะมีการใช้อากาศยานขับไล่ไกรเพน เอฟ สิบหก และ เอฟ เอ สิบแปด ร่วมในภารกิจโจมตีทางอากาศ รวมทั้งมีการฝึกซ้อมการเตะ อิมเชื้อเพลิงกลางอากาศแบบเรียลไทม์เพื่อเพิ่มประสบการณ์ให้กับนักบินทั้งสองฝ่ายนอกจากนี้กองทัพอากาศไทย ยังเปิดโอกาสให้นักบินสหรัฐขึ้นบินรวมกับเครื่อง แอด หก ของไทยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ถือเป็นก้าวสำคัญในความร่วมมือทางทหารระหว่างสหรัฐและไทยแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นและความสัมพันธ์ทางยุทธศาสตร์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอีกด้านหนึ่ง อาร์ ที เอฟ ได้ประกาศโครงการปรับปรุงฝูงบินขับไล่โดยเลือกสอบ เจ เอส สามสิบเก้า ไกรเพนรุ่น อี เอฟ จากประเทศสวีเดนเพื่อแทนเครื่อง เอฟ สิบหก และ เอฟ ห้า ที่ใช้งานมานานดีนี้มีมูลค่าหลายหมื่นล้าน หานอบาทและถือเป็นหนึ่งในโครงการจัดซื้ออาวุธที่ใหญ่ที่สุดของไทยในรอบทศวรรษสอบจะส่งมอบเครื่องไกรเพนชุดแรก สี่ ลำภายในปี สองพันยี่สิบเก้า พร้อมระบบอาวุธและเรดาร์ดีเซรุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตรและมีระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ อี ยู ที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาคช่วยเพิ่มศักยภาพการป้องกันประเทศอย่างก้าวกระโดดข้อตกลงนี้ยังรวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับกองทัพอากาศไทยและไทยเพื่อสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงไกรเพนในประเทศซึ่งจะทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางซ่อมบำรุงเครื่องขับไล่สวีเดนในอาเซียนในอนาคต ไม่เพียงเท่านั้นกองทัพอากาศไทยยังคงรักษาความสัมพันธ์อันดีกับจีน โดยเข้าร่วมการฝึกร่วม Falcon Strike สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นที่มณฑลกวางสีประเทศจีน การฝึกนี้เป็นการจำลองสถานการณ์รบจริง และเทคนิคการบินยุคใหม่ สะท้อนถึงนโยบายต่างประเทศของไทย ที่มุ่งรักษาความสมดุลระหว่างมหาอำนาจอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงบางส่วนเตือนว่าการมีความร่วมมือทั้งกับสหรัฐออสเตรเลียและจีนอาจทำให้ไทยต้องรักษาสมดุลทางการทูตอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้กระทบต่อความสัมพันธ์กับประเทศใดประเทศหนึ่งกองทัพอากาศไทยยังคงเดิน หน้าพัฒนาโครงการวิจัยในประเทศเช่นไทย ยู วี Project สองพันยี่สิบห้า เพื่อสร้างโดรนลาดตระเวนความเร็วสูงแบบใหม่ ซึ่งจะช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ และเพิ่มขีดความสามารถด้านข่าวกรองทางอากาศภายใต้การนำของพลอากาศเอกปานเทพผู้ดีผู้บัญชาการทหารอากาศคนปัจจุบัน อาร์ ที เอฟ ได้วางยุทธศาสตร์ Smart Air Force สองพันยี่สิบห้า สองพันสามสิบห้า โดยเน้นเทคโนโลยี เอ ไอ ระบบข้อมูลแบบเรียลไทม์ และการบูรณาการระหว่างหน่วย เพื่อให้กองทัพมีความยืดหยุ่น และตอบสนองสถานการณ์ได้รวดเร็วกองทัพอากาศ ยังได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยไทยหลายแห่งเช่นจุฬาและมทส เพื่อพัฒนาโครงการหุ่นยนต์ทางอากาศระบบตรวจจับภัยทางไซเบอร์ และระบบปัญญาประดิษฐ์สำหรับวิเคราะห์ข้อมูลการบินสร้างบุคลากรสายเทคโนโลยีรุ่นใหม่ ให้กองทัพในด้านมนุษยธรรม อาร์ ที เอฟ ยังมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือประชาชน โดยเฉพาะการลำเลียงสิ่งของและอพยพผู้ประสบภัยน้ำท่วมในภาคเหนือ รวมทั้งการนำส่งเวชภัณฑ์ไปยังพื้นที่ห่างไกล ถือเป็นภารกิจที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนทั่วประเทศการเสริมกำลังในครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้กองทัพอากาศไทย พร้อมรบแต่ยังมีความพร้อมในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมระดับภูมิภาคเช่นการส่ง เฮลิคอปเตอร์ช่วยประเทศเพื่อนบ้านในกรณีเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ เมื่อพิจารณาโดยรวมกองทัพอากาศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ได้เข้าสู่ยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งการปรับโครงสร้างเพิ่มเทคโนโลยี และขยายความร่วมมือระหว่างประเทศ ซึ่งจะส่งผลระยะยาวต่อความมั่นคงของชาติทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า ที เอฟ ไม่ได้เป็นเพียงกองทัพเพื่อการป้องกันประเทศแต่เป็นองค์กรที่มุ่งพัฒนาเทคโนโลยีส่งเสริมอุตสาหกรรมภายในประเทศและมีบทบาทสำคัญต่อความมั่นคง และสันติภาพในภูมิภาคอาเซียน